พี่ครับพี่ครับผมเพิ่งมาเล่นเวลเท่านู้นเวลเท่านี้ไม่ทันครับทำยังไงดีนะครับ ก็วันนี้นะครับที่ผมบอกว่าให้รอก่อนนะครับ จะมี quest ใหม่มานะครับ ตอนนี้ quest เก่าๆที่ผมเคยทำคลิปที่ผ่านมาเนี่ย มันได้หมดเวลาไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็น quest สัปดาห์ปาร์ตี้แล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ สัปดาห์ปาร์ตี้เนี่ยมันจะพ่วงกับอะไรเยอะแยะนะครับ มันจะไม่ได้แค่ EXP อย่างเดียวนะ แต่ผมจะพูดไปเป็นทีละอย่างก่อนนะครับสำหรับใครที่ เลเวลนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะถึงเท่าไหร่ยังไงก็ช่างนะครับ ให้ทำตรงนี้ก่อน นะ เรื่องเติมเรื่องอัดอะไรผมบอกแล้วให้รอวันท้าย รอวันสุดท้ายมันยังเติมทันไม่เป็นอะไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ EXP ก่อนนะครับ ตอนนี้คุณเวลเท่าไหร่ 20 30 อะไรก็ช่าง 10 กว่า หรือยังไงก็ช่างนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้มันไม่มีการหา EXP ด้วยวิธีอื่นแล้วนะ มันเหลือแค่อันนี้อย่างเดียว อย่างแรกนะครับ ให้ดูที่ quest ที่มีของรางวัลนะครับเนี่ยที่มีรูป EXP คำว่า EXP อยู่ด้านหน้าเนี่ย 400 350 350 อะไรเนี่ยนะครับ ให้ทำเฉพาะ quest นี้ นะครับ ให้ทำเฉพาะ quest นี้ มันจะมี quest อื่นๆ เห็นไหม quest อื่นๆ มันไม่ได้นะ มันไม่ได้ EXP นะเนี่ย ไอเติม 100 เพชรใช้ 100 เพชรอะไรทุกวันเนี่ย มันไม่ได้นะครับ มันจะมีแค่ 4 quest นี้นะครับ มันก็มีแค่ login นะครับ มี login มีเล่น ให้จบ 1 แมตช์เล่นกับเพื่อน 1 แมตช์ถ้าใครเล่นกับเพื่อนแล้วก็จบ 1 แมตช์ด้วยก็นั่นแหละครับ ก็คือเสร็จ2 quest เลย แล้วก็จะมีอีก quest หนึ่งเป็น quest พิเศษนิดนึง เพราะว่า มันให้ใช้ในตอนที่เราลง rank อ่ะคุณจำเรื่อง boost rank ได้ไหมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องล็อบบี้ลง rank นะครับ ก็ให้กดข้างบนนะครับเนี่ยข้างบนแถวกลางๆขวานะครับมันจะมีรูปธงอันนี้อยู่เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมธงด้านบนเนี่ย เนี่ยแหละครับ ที่มันบอกให้ใช้ธงนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ราคา 10 เพชรนะครับ ก็คือตอนที่เลือกตัวลงแรงอะไรเสร็จแล้วก็นั่นแหละครับ กดใช้ ถ้าคุณเล่นชนะคุณก็ได้ 120 EXP ถ้าแพ้ก็ได้ 60 นะครับ แต่ว่ามันจำกัด เห็นไหมครับ มันจำกัดแค่ สัปดาห์ละ 10 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ซื้อไว้นะครับ ซื้อไว้เลยก็ได้ เพราะว่า quest ที่เราจะต้องทำเนี่ย มันทำ2อาทิตย์นะ 14 วันเลยนะครับ ก็ซื้อเผื่อไว้เลย ก็ประมาณ100เพชรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาไปใช้ทีเดียวหมดนะครับ ใช้เราต้องเก็บมาทำ quest ใช่ไหมquest มันเป็น quest รายวันนะ เห็นไหมมันเขียนว่ารายวันอยู่เนี่ย มันให้ทำ quest วันละครั้งก็คือเราก็กดใช้วันละครั้งถ้าเกิดคุณใช้หมดแล้วมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะมันจำกัดนะ ก็ดองไว้นะครับไว้แบบใช้วันละอันวันละธงวันละธงอะไรอย่างนี้ คือตอนเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนว่า EXP 100 เนี่ย ตอนนี้ก็ต้องเก็บนะครับ เก็บให้หมด เพราะว่าคุณมาช้า EXP คุณไม่ทันเวลคุณจะไม่ไปถึง 75 จะไม่ได้ skin Prime แล้วนะครับ ซื้อ 10 เพชรแล้วได้ 100 EXP ดีกว่า เปิดหีบ 50 เพชรแล้วได้แค่ 300 ถ้าคุณเกลือ ใช่ คุณได้แค่ 300 EXP ถ้าเกิดโชคดีมี 250 ด้วยนะ <laughs> อันนี้มีนะ มีนะ ก็เก็บให้หมดครับมันอาจจะเติมภารกิจมันรวมวันนี้ด้วยนะ quest ทั้งหมดเนี่ย14วันใช่ไหม คุณก็ต้องใช้14ธง นะครับก็นั่นแหละครับอย่าลืมดองอย่าลืมเพลินแบบกดใช้ไปเรื่อยนะครับเก็บไว้ใช้วันละธงแค่นั้นนะ EXP ทั้งหมดที่ได้นะครับนี่อันนี้400ใช่ไหมอันนี้350 350รวมกันทั้งหมดรวม quest ใช้ธงด้วยเป็น 1,200 EXP ทำทั้งหมดนะครับรวมณวันนี้เลยคือผมคิดว่าหลายๆคนคงไม่พลาดกันแล้วล่ะมันคงไม่มีใครมาช้ากว่านี้แล้วล่ะนะอันนี้ก็รอบสุดท้ายละ รวมวันนี้ด้วย14วันนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงวันสุดท้ายนะครับคุณจะได้มา 16,800 EXP ซึ่งเท่ากับ16เวลกว่าๆแล้วคุณก็เอา16เวล 80% น่ะ ไปบวกกับ EXP และเลเวลของคุณตอนเนี้ยลองรวมกันสิว่ามันพอเวล75ไหมถ้ามันไม่พอนะครับวันท้ายนะถ้ามันไม่พอก็คือวันท้ายแล้วแหละ ค่อยไปลุ้นหีบครับ นี่ไอหีบที่ผมบอกนะครับ50เพชรนะครับ50เพชร ถ้าใครอยากเปิดอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวตอนท้ายผมต้องเปิดอยู่แล้วเพราะผมจะเอาไปให้ถึงเลเวล150นะครับเดี๋ยวรอมาเปิดตามผมวันสุดท้ายก็ได้วันที่7วันที่8อะไรเนี่ย จะให้ดูข้อมูลตรงนี้ก่อน ว่านี่ครับที่ผมบอกทำไมได้แค่300เห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์การออกที่ได้ EXP เนี่ย 75% เลยนะที่จะได้ EXP 300ให้ตีแบบเกลือๆไว้เลยว่าคุณเตรียมได้แบบ300 300แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อกี้10เพชรเราได้100อ่ะใช่ไหมถ้าคุณจะเอา300มันแค่30เพชรเองอ่ะคุณเติมไปเหอะไอ้ quest ธงอะไรเมื่อกี้ อย่างน้อยก็ดีกว่าอันนี้นะครับยังถูกกว่านะ30เพชรกับ50เพชรอ่ะ อันนี้เป็นทางเลือกของคนที่ แบบทำหมดแล้วอ่ะวันคือเขามาช้าหรืออะไรยังไงก็ตามนะครับก็คืออันนี้คือทางเลือกสุดท้ายละต่อมานะครับยังไม่จบนะครับเอ๊ะทำไมมันมีแบบ quest ที่ได้ EXP แล้วอันอื่นไม่ได้ EXP มันได้อะไรเห็นไหมครับตอนที่คุณทำ quest อะไรพวกเนี้ยมันจะมีแต้มด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ยแต้มที่เป็นตัว M สีฟ้าๆเนี่ยเห็นเขียนเนี่ยคูณ2บ้างไม่มีบ้างอะไรเงี้ยบวก200บวก500บวก1,000อะไรเนี่ย คืออะไรนี่ครับดูด้านซ้ายล่างนี่ครับเห็นหลอดๆไหมครับขั้น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้น5อะไรเนี่ย คือถ้าคุณทำ quest อะไรพวกนี้ไปมันก็จะได้แต้มคะแนนข้างหลังมาอัปเกรดกล่องพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในกล่องมี skin ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับกล่องขั้น1ก็จะเป็น skin ธรรมดาครับ ขั้น2ก็เป็น elite อะไรอย่างนี้นะครับขั้น3ก็เป็นพวก special นะครับขั้น4อันนี้ผมยังล็อกอยู่เลยนะเพราะว่า quest มันเพิ่งมาวันแรกนะก็เป็นพวก skin ระดับ epic นะครับนี่ ส่วนขั้น5นะครับเป็น lucky box นะครับมีแค่นี้นะ มีแค่ skin แค่ตรงนี้ อยากได้ไหม ถ้าอยากได้ผมก็มีวิธี แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากได้คุณทำแค่ quest EXP ไปคุณเติมแค่ธงยังไงก็ต้องเติมแค่ธงตรงนั้น ถ้าอยากได้นะครับมันจะมีอีก2 quest พิเศษนะครับ มันจะมี2 quest พิเศษนะครับ นี่คือ quest นี่ครับ คือทุกคนนะผมคิดว่า quest มันจะต้องเสร็จอันใดอันหนึ่ง ถ้าคนที่ซื้อ บัตรผ่านแบบธรรมดามานะ เพราะว่า quest เนี่ย มันให้ซื้อบัตรผ่านบัตรผ่านไอ้ part M นั่นแหละ แบบใดก็ได้นะมันก็จะได้อย่างนี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งคือให้อัปเกรด ให้อัปเกรดเป็น M พัทนะครับสำหรับใครที่ซื้อแบบธรรมดามา แล้วอยากได้กล่องเนี่ย skin เนี่ย skin Lucky Block ด้วยนะ คุณก็ต้องไปอัปเกรดแบบพัท นะครับไอที่ quest ผมเสร็จหมดแล้วเพราะว่าผมซื้อไปหมดแล้วเห็นไหมครับผมอัพไปหมดแล้วสำหรับใครที่มีแบบธรรมดาแล้วนะครับ ราคาตรงนี้มันก็เป็นแค่300นะครับ300เพชร นะครับ ก็อัปเกรดกันได้ ทำแค่ตรงนี้พอนะเนี่ยมันก็ได้บวกอีก2เวลด้วยนะซื้อบัตรผ่านพัดเนี่ยก็ไม่ได้ฟรีนะ ได้บวก2เวลได้เอฟเฟกวิ่งใช้ได้ทุกตัวนะครับเอฟเฟกวิ่งเนี่ยแล้วก็มีท่าทางของ granger แล้วก็เหรียญไอ้นี่เอาไปเปิดไอ้ M5 ย้อนหลังอะไรกันก็ว่ากันไป เดี๋ยวจะมาคำนวณนะครับว่ามันได้จริงไหมนะครับ ให้ดูแค่ quest รายวันที่ได้ EXP นะครับแล้วเราต้องมาเติมธงนะ จำไว้แค่ตรงนี้นะ แค่ quest รายวันที่ได้ EXP ของพาร์ทนะครับ แล้วก็มาธงนะครับ แล้วก็ อัปเกรดแค่เนี่ยครับ M บัตรผ่าน M คิดว่ามีทุกคนแหละ ใครมาดูคลิปนี้ผมคิดว่ามันต้องมีอยู่แล้วทุกคน แต่ว่าจะเป็นพัดหรือธรรมดานะครับ คุณก็ไปอัพให้เป็นพัดนะครับแล้วคุณก็จะได้บวกอีก300แต้มนะครับ หรือถ้ามันจะประหยัดกว่านี้ที่จริงอ่ะผมอยากให้ทำตามนี้นะผมไม่แนะนำดีกว่าอันอื่นนะ เพราะว่าแต้มข้างหลังเนี่ยมันต้องการเห็นไหมขั้นสุดท้ายอ่ะถ้าเราจะเอา skin Lucky Block ขั้นสุดท้ายเนี่ย ดูที่แถบหลอดด้านล่างนะครับ ขั้น5มันต้องการ 4,800 นะครับ 4,800 เนี่ยมาจากไหนให้ดู quest ที่ผมบอกก่อนรายวันที่ผมบอกให้ทำรวมถึงซื้อธงด้วยนะครับ มันจะได้ login มาได้100เห็นไหมครับไอ้แต้มด้านหลังนะไม่ใช่ EXP Pass นะครับ แต้มของกล่องนี้นะครับ login นะครับได้มา100ใช่ไหมเล่นกับเพื่อนเล่นกับอะไรเนี่ย ได้มา80กับ60นะครับ แล้วก็รวมกับไอ้ที่ quest ที่ผมให้ทำด้วยไอ้ซื้อธงใช้ธงอะไรนั่นน่ะ วันละครั้งอ่ะบวกอีก40เป็นทั้งหมด280นะครับ280บวก ไอ้ไม่ใช่บวกรวมกันนะครับ นับตั้งแต่วันนี้เลยทำตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึง วันสุดท้ายนะครับ ก็14วันนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้แป๊บหนึ่ง280นะครับ คูณ14เท่ากับ 3,920 นะครับ 3,920 เฉพาะ quest ตรงนี้นะครับ แล้ว มันมารวมกับอันนี้ มันมารวมกับอันนี้ อีก800นะครับ 3,920 นะครับเมื่อกี้ บวก800 เท่ากับ 4,720 แล้วครับ มันจะ 4,800 อยู่แล้วเห็นไหม เห็นไหมจะ 4,800 อยู่แล้ว ขาดอีกนิดๆหน่อยๆเนี่ย คุณก็เลือกทำเอาว่า จะทำ quest ไหนเห็นไหม มันจะมีอีก2 quest ซึ่งผมคิดว่าไอ้ quest เนี่ยผมไปทำตอนท้ายยังไงก็พอนะ ไอ้เติม100เพชรอะไรเนี่ยเพราะมันขาดแค่หน่อยเดียวอะใช่ไหมมันขาดแค่80เองอะคุณเติม100เพชรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเปิดไอ้นั้นแบบตอนสุดท้ายอยู่แล้วอันเนี้ยผมไม่เครียดอยู่แล้วผมเติมน่าจะโดนแบบผมไปคำนวณดูคลิปเก่าๆมาแล้วนะว่า ถ้าจะเอาให้ถึงเวล150เนี่ยผมต้องเพิ่มอีก 4-5,000 บาท เพื่อที่จะเอา figure นะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เนี่ยแหละครับผมคำนวณให้แล้ว คุณไปเติม100เพชรก็ได้วันสุดท้ายนะ เติม100เพชรอะไรเงี้ย พอมันครบปั๊บ เดี๋ยวมันจะมีให้เปิดวันที่7วันที่8วันสุดท้ายพอดีแหละมันช่วงวันสุดท้ายพอดี คุณก็สามารถได้ skin Lucky Block ไปนะครับ แค่นั้นเองเสียไม่กี่ร้อยเพชรเองครับรวมๆแล้ว โอเคนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ หลักๆนะครับ ให้ทำ quest นี่นะครับที่ได้ EXP Pass นะครับ รวมถึง quest ที่ใช้ธงด้วยมันจะเสียเพชรเสียอะไรก็ตาม คุณต้องยอมเสียแล้วนะครับ มันยังเสียน้อยอยู่ เดี๋ยวมันจะโดนหนักกว่านี้สำหรับใครที่เวลไม่พอนะครับ ก็ทำอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ หลักๆนะครับ อัปเกรดพาร์ทนะครับให้เป็นแบบพัดนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยยังไม่ต้องไปทำเลยไอ้ที่พวกใช้เพชรเติมเพชรใช้เพชรอะไรเนี่ยยังไม่ต้องไปทำนะไปทำวันสุดท้ายนะครับ วันสุดท้ายใช้ EXP ใช้อะไรเนี่ย ผมคำนวณแล้วว่ามันต้องพอ มันต้องพอดีแน่นอนนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากได้นะครับไม่อยากเติมเลยใช่ไหมขั้น4เอาแค่ขั้น4ก็ได้แบบไม่เติมได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับว่ามันพอไหมผมไม่ได้คำนวณขั้นต่ำด้วยเนี่ยมันต้องการขั้น4มันต้องการ 2,500 ผมคิดว่าน่าจะพอนะอาจจะไม่ต้องเติมด้วยมั้งเนี่ยไม่แน่ใจอ่ะเหมือนไม่ต้องเติมสิใช่ปะทำ quest ทุกวันมันก็ได้ 3,000 กว่าแล้วอ่ะ ก็เนี่ยก็จะได้ระดับแค่เนี้ย นะครับ ก็ดูเอาว่าอยากได้ไหมหรืออยากไปถึง Lucky Box อันนี้ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะหายข้อข้องใจกันแล้วนะสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่ EXP อะไรไม่ทันอะไรยังไงนะครับนี่คือทางเลือกสุดท้ายแล้วนะครับก็ลองไปคำนวณเองดูนะครับสำหรับใครที่ เวลตอนนี้เท่าไหร่นะครับก็ลองไปบวก16เวลตีว่า17ก็ได้ขาดอีก200 EXP อะไรเงี้ยลองไปบวกดูครับว่าพอไหม เวลคุณพอไหมถ้าไม่พอนะครับคุณต้องใช้ตังค์ ลุ้นหีบเอาแล้วล่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับถ้าใครกดแชร์ให้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคครับถ้าใครยังงงอยู่ก็คอมเมนต์ถามได้นะครับผมก็ว่างก็จะมาตอบเรื่อยๆแหละไม่เป็นไรนะครับใครที่แบบว่าว่างๆอยู่เห็นก็ช่วยผมตอบหน่อยก็ได้นะครับถ้าเกิดผมไม่ว่างอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ